อาซาเกโวอาซาเกโยอาซีเกโยอาซาซาซาเกโว วุฟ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  เพื่อน
ด้านไหน
มันต้องหกหลังปะใช่ไหม โอ้ยมึงดูนี่นี่มีบอทปะเพื่อนเอ้ยเฮียกูตก เช็คดิเพื่อนมีบอทปะ
เฮ้ยกระตุกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนไปบอลไปบอลเอ้ยเฮียใครไปบอลไปนู่นแล้วกัดเตะส่งมา
กระตุกกระตุก ผมพยายามไม่ได้ผมยังไม่ได้
เตะส่งมา โอ้แปรเบาเกินเนาะโดนแย่งนะเงี้ยไป
ตัดบอลตัดบอล เตะไม่ไปไอ้เหี้ย
โดนเสียบนะโดนเสียบนะอย่างเงี้ยโดนนะโดนนะปึ๊บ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 เสียบ
นี่ไง นี่ไง อัดกำแพงอะ
แม่งเป็นการเตะบอลให้แบบว่า
เสียบเล่นโดนจริง บอลแม่งไม่ฟิสิกส์เลยอะ ทำไมวันนี้พับจีมันแหลกวะ
อาการน่าเป็นห่วงนะคอกูเนี่ย
ทำไมคนมันลงตรงนี้เยอะจังวะ
โดดครับโดดครับโดดครับ เล็งขวาไปก่อนนะ เอาเอาตรงนี้ก่อนนะ อ้าวเฮียแล้วไม่ให้กู mark ละ
มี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 หนึ่งสอง
โอ้ โหฝั่งเราไม่มีเลยนี่
กี่ตัววะ แปดตัว โดยประมาณนะ
ขอบ้านนี้นะครับ
ขอบ้านพี่โทนี่ละกันนะ
เพื่อนกูสลับสับเปลี่ยนบ้านกับมึงได้ไหมไอ้บ้านกูแม่งไม่เคยมีปืนเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิงกัน
อย่าตีกันอย่าตีกันครับทุกคน
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันนะฮะฮะฮะ
โอ้ยที่เบอร์เดียวคูณสี่พ่อ
เฮียของจริงว่ะเพื่อน ของจริงแบบจริงๆเลยอะ ไม่มีอะ
แล้วใครวิ่งมาอ๋อพี่บูม ตกใจว่า
มีเวกเตอร์ก็บอกเดียวเลยเพื่อน
เฮ้ยใครมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ออกมาแล้ว
ออกหน่อยกัด
อ๋อพี่อ๋อ
เฮ้ยอยู่ขวา
มีตัวนึง
ตรงไหนน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึงพี่ ผมมาไม่เจ็บ ล่าสุดอยู่นี่ตัวนึง
อยู่บ้านไกลตัวหนึ่งอะ โอ้มีลูกซองว่ะแต่ไม่มีกระสุนว่ะ สวยภูมิ
ดูระวัง ไว้
มันทันผมไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ฝั่งซ้าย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 ตัวหนึ่งนะ
เห็นแล้ว
ความยากก่อน
โอ้โห นี่กูเลือกยิงไม่ถูกมันเข้าหัวกูอีกแล้วเบื่อว่ะ ตัวท้ายมั้ง ผมแป๊บนึงผมเดี๋ยวพี่คันคันแอบเดี๋ยวคันแอบ
แต่ไม่จริงไหม
กัดเล่นหน่อยกัด
เล่นอยู่พี่
หมดแล้วหรือเปล่า
เหลืออีกตัวหนึ่งปะ
ชุบแม็กก่อนชุบแม็ก
เออมันยังไม่นอกเหรอ
โอ้ยลูกสองลูกสอง สองตัวเลย
โอ้โหเย้ยจะวิ่งกระโดดมายิง ไอ้ที่นี่ก็เสือกหลบอยู่
ความบันไลเกิน
มันชาร์จบ้านแล้วนะชาร์จเข้าไปในบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้าน เฮ้ยออกมาแล้วปะอยู่นอกอยู่นอก มาปิดประตูอยู่ในบ้าน
ฝั่งผมไม่เห็นฝั่งผมไม่เห็นฝั่งผมไม่เห็นในบ้านในบ้าน
หน้าผมเลย นี่นี่ มาเด
โอ้
้
โทษทีครับโทษทีครับเพื่อนกูอยู่ไหนเพื่อนโหล มึงลงมาเพื่อน เฮ้ย มึงลงมาเพื่อนกูเก็บให้หมดแล้วเพื่อน เฮ้ย สวยเพื่อน เก็บให้หมดแล้วเพื่อน
คุยคุยกระจอกไอ้เหี้ย
คุยคุยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอก
เฮ้ยการจะไปด่าเขาน้อง
โอเคพี่
ใช่ไหม โดนตีเหี้ยเอ้ยลูกตอง
ใครตะใครน็อกก่อนว่าการกับผม
กัดมาก่อนนะจบกัน
พี่ ผมน็อกก่อนพี่ผมมา เพื่อนแม่งน็อกไปละ เอ้ยโอ้โหเก็บตังค์ผม <laughs> หายไปแล้ว
ได้ได้น้องพี่ให้ได้พี่มีพี่มีอยู่
ไม่ใช่ เล็งไว้ก่อนโอเคพี่ยอดเลย ครับ มาเด้
เฮียเวกเตอร์เก็บหมดนะครับ ของแท้ ชุบปูไม่เสร็จอีกเหรอ ไม่มียาว่ะ
ทำไมนั่งไม่เอาอะไรวะ
อุ้ยเป็นตรงสี่หลายสวยจัด
วงข้างล่างอีกแล้ว
แม่งลูกซองอันเดียว ทำผิด
ปืนแม่งแรงจัดอะ
ยาไม่มีอะไรเลยว่ะส่งไม่ดีว่ะ เยอะ
ไม่มียาด้วย
อืม
ว้าวข้าวนอนนอน
เอ้ยปั๊มมีกันเนี่ย
ไปเอาปะล่ะ แต่วงทางนี้วะเอาไงดีวะ
มันมีกระสุน
เออ
แล้วเพื่อนกูปั๊มยาจากไหนไม่รู้
ไอ้บอทเดิน
เออหาบอทยิงบอทดิ ตาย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 
คนจริงไหม
เพื่อนดู เอ็ม สองสี่ กูดิ
เนี่ยเนี่ย
เก็บมาจากศพอะลายสวยจัด
เราไปหา พี่เขาดีกว่า
ผมไม่เห็นเลย
ไปยังไม่เลย
อ๋อลายมังกรเลเวลวะน่ะ
มี
ใช่เหรอ
มั้ง มึงลองโยนดิ
เออต้องลองโยนดิ
ได้ปะใช่ปะ
แป๊บหนึ่งดูดิมันโยนไหม ไม่โยนวะเพื่อน
ข้างตู้เหรอมะ
น่าจะข้างไข่
ได้แต่กินอัพน่าดู
เอ้ยภูมิไม่เจอยายเหรอน้อง
ไม่เจอพี่เจอแต่โทรศัพท์
เองก็ให้กัดยิงเองให้ตายแล้วให้กัดเอาสุดซับชุบเองเลยเองจะได้เลือดเต็มไหม
โอ้พี่ เราไม่ต้องขนาดนั้นเลยพี่
ก็ มันหายาไม่เจอไงมันก็
ก็ต้องต้องเอาอะ
เป็นวิธีที่ดีที่สุด
ต้องเอาอะลูกผมมียาพันสามอันเอาไหม
ผมว่าค่ากัดอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมชุบกัดใหม่อ่ะ
เอายาพันใช่ไหม เออ
เออ
มันมัน drop ได้มัน drop ได้มัน drop ได้ แล้วบ้านแดงที่ฟาร์มกันไปยังเนี่ย
ยังยัง พี่วิ่งข้ามมา
เออคือถ้าเจอคนตอนนี้ก็ อำลาลงอำลาเลยแหละแม่งกระสุนไม่มียาไม่มีอะไรไม่มี
ใครบินวะเพื่อน
หัวเราเลยเนี่ย
มันโดดเราปะวะ
ไอโอเหรอ
พี่ว่ามีรถป้าตรงสี่แยกอะ
ไม่มีโขบไกลหน่อยเหรอวะ
ไม่มีปืนดีๆเลยเพื่อน
ไม่มี
เอาทำอะไรสเปรย์เหรอ
ก็ไม่มีสโคบอะกูอะ มีคูณสาม
เออกูก็มีกูทำเหมือนกันเพื่อน
ใส่มินิ
กูเอเล่น เอ เค ด้วยไอ้เหี้ย
คือมันดิ้นเสียงคนยิงกันปะ
มีจักรยานอยู่ คุณสี่เพื่อน
สวยๆ เดี๋ยวคุณสั่งไว้สเปรย์ก่อนแล้วกัน มึงไม่เอาเพื่อนหรือมึงมีแล้ว
พี่นะพี่น้องใส่เอเคด้วย
ไปบีบแต่วะ
เนี่ยมันยิงกันจากข้างบนหัวตอนเนี้ย
โอ้วงล่างนี่หว่าเพื่อน
ถ้าเหลือก็ได้
ยะหูเอ้ยเรืองหันหน้าออกด้วยไปเลยไหมเราอะ
ไปรอน้องไว้นะ
โอเคโอเค ฟาร์มท่าเรือก่อนแล้วกันนะ วงกิ้งลายเมื่อกี้ไม่น่ามีคนบินมามั้งท่าเรือนะ
เออ ดูของ เดี๋ยวก็แบบภูมิอ่ะที่ภูมิบอกว่าอะไรนะ ของปลาไปแล้วสภาพมันก็อยู่ข้างข้างข้างท่าเรือ
เออ ยะหู
อาจจะมี
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มีแม็ก
จับ
ลงมา
ซี่สิบป่ะ
เมาไม่อยู่เลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งมือแม่ง
แล้วนี่ ไอ้คน
เอ้ยอย่าไปเปิดมันสิพี่
ตัวเดียวเอง
เดี๋ยวมันก็สวนแล้วหรอกเดี๋ยวก็กลัวนะ
ไม่เคยเห็นหนึ่งเก็บสองเก็บสามมาแล้ว
เออ
เออ
เดี๋ยวก็กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ย
เฮ้ย
กลัวพี่กลัวพี่กลัวแล้วครับ
แล้วก็แล้วก็นะ มันไปชุบเพื่อนเปล่าวะไอ้เหี้ยคือดาเซียเมื่อกี้
มาดิ
มาแล้วเพื่อนรถส้มรถส้มมาแล้ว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 
เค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 
รถส้ม สองคันนะ จอดกูลงเรือเอาเอาเรือเจียบเอาเรือเอาเรือ
ใช่เหรอเพื่อนใครยิงอ่ะ
มันเอาเรือมันเอาเรือมันเอาเรือ
มันมีคนยิงเพื่อน
เต็มไคเซอร์ด่วน
มีคนยิงหน้ากูเนี่ย
จอดนี่คันนึงเพื่อนกูมาให้แล้วคันมึงตรงมึง
ใช่ไง
พี่เปิดยังพี่เปิดยังหมุนแบนไปเลยนะ
เออมันยิงกัน มีบน
เฮ้ยมันยิงบอดตัวกู
เพื่อนมันมีบนหัวกูเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมีตัวนึง
พี่ผมจากข้างนอกก็ได้
ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงเพื่อน
โอเคเพื่อน
ตัวม้ากูตัวหนึ่ง แล้วก็บนบนบนหัวมีสองตัวเพื่อนคนละคันอะ
โอเคโอเค
ถ้าเรือเห็นถ้าเรือเห็น
ไม่เห็นภูมินะไม่เห็นภูมินะมันเห็นผู้ภูมินะ มันเดียวไปแล้วสองคนสองคนสองคน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันมีท่าเรือด้วยนะ
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งผู้ชาดิ ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกเดินกัน ค่อยๆเดินกันอะ
กูเช็คท่าเรืออยู่เนี่ยอยู่ไหนวะ
มันมารวมกันแล้วเพื่อนมันมารวมกันแล้วมันมารวมกันแล้ว
โอเคโอเค แล้วบนเขาอะบนหัวกูเนี่ย มีไหม
พูดหรือเปล่า
สวยภูมิ
ตัวหนึ่งพี่เจ็บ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 จับเจ็บจับโอ้ยเหี้ยทำกูเลย
โอ้โห
ไม่พี่บอกให้เดินคู่กันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไปแล้วนี่น้องตามแล้วนะ สวย
หลังไหมหลังไหม
ลัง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 
โอ้โหล็อกพอดีสับเด็ก
ตรงไหนวะไอ้ทวิตเนี่ย
อุ้ยน็อกสอง
ดูพี่ไว้น้องภูมิ
ผม report นะ เฮ้ย
เพื่อนนัก
ไอ้เหี้ย report ก่อน ติ้งโอ้โห มันไม่หมดหรอก
โอ้ ยังไม่หมดอีกวะ ตัวอยู่ไหนวะ ต้องระวังให้ดีเลย
ตัวผมมีโทรศัพท์นะเก็บเลยนี่เลยเลย
กูเดี๋ยวพี่ชุบกัดก่อน
กินกลาง
เออเพื่อนตาย
เอ้ยวงไปนู่นแล้วเหรอวะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวผมไปเกิด
เอา
ไม่ไม่
ในวงอะ
เย้
พี่เก็บนี่เลยเก็บเก็บเก็บโต๊ะโทร
โอเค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  ขออนุญาตเก็บยาแป๊บนะ
เมื่อกี้ผมตามพี่ผมไม่ทันไว้ผมพันยาอยู่
ตรงสี่แยกตรงเมืองใหม่ไหม
เพื่อนแล้วตี้มันไปไหนหมดแล้ววะ
นี่หรอ
ทันอยู่ทันอยู่เพื่อนมาขึ้นเรือดีป่ะ
สิบวิ
กูจะเก็บอะไรอีกวะเนี่ย
เฮ้ยอาร์คูณสี่ด้วย
skin กระจอกไม่อยากเล่นต้องเปลี่ยนเป็น skin ตัวเองก่อน กัดมีอะไรให้พี่เก็บบ้างเนี่ยน้อง นี่แล้วกันนะไปเพื่อน เอ้ย
พี่มาไงอ่ะ
เฮียมาไงอ่ะ
ไอ้ที่อยู่ดีก็เดินมา หลุดเม็ดหน้าเนี่ย
มันตีเดียวแบบไอ้ตอนแรกเลยที่เรายิงกันนะ
เป็นไงน้องคุณสี่พี่
ของแท้พี่
พี่
ถ้าถ้าคูณหกด้วยนี่น่าจะเบอร์กว่านี้พี่
พี่ก็งงเหมือนกันว่าเพื่อนพี่โดนแบนได้ไงวะพี่ยิงขนาดเนี้ยไปเพื่อนขึ้นเรือ
รถไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันมายิงเรา
ดิมาดิ
อะไรวะ
ข้างหน้า
ไม่ไม่ได้วะเพื่อน
มีเรือขับผ่าน
ติดมันติดอ่ะมันติดติดหัวเรือ มันดิฟด้วยแต่กูต้องพันยาก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวกูตาย
เฮ้ยมันโดนใครยิงวะเลือกกัน โอ้แหลกมาก
เออกระตุกเฉยเลย ไอ้ขวาเนี่ยเพื่อนไอ้ขวาสเปรย์ อย่าสเปรย์กูนะ ล่วงเลยนะ ยากูยังพันอยู่นะ บอกว่าอย่าเฮียจะเอาใช่
ดูเรือมันจะระเบิดดิดูเรือมันจะระเบิดดิ
โอ้ เฮียโดนกูได้ไงเนี่ย เพื่อนเพื่อนชนเรือเพื่อน เพื่อน อืมเพื่อน มันจอดแล้ววะสองตัวด้วย
มันขึ้นแล้ว เพื่อจะยิง
ไม่เป็นไรเชื่อกูดิ ไม่กล้ายิงเราหรอก
กูจะรู้ไหม
โดนแทบทุกเม็ดนะเพื่อน
ดีดีมันเป็นไอเนี่ยดักหนอไปเฮีย
โดนโดนแทบทุกเม็ดนะเมื่อกี้อะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยเย้
เอาดี
มาดิพร้อมบวกมึงขึ้นมาดิ พวกบันไลมีสองตัวนะเพื่อน มันน่าจะขึ้นมาโซนนี้ปะโซนเนี้ย
เออ
เดินเอาปะเนี่ย
ใจเย็นรอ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราซี่มันสองเพื่อน เราค่อยตบตอนไหนก็ได้
เรา เราส่องเพื่อนตอนเนี้ย
ถึงแค่รอไง
ผมเริ่มต้นใหม่วันนั้น
มันน่าจะขึ้นแถวๆนี้ปะ
แล้วทำไมคนเก่าอะนะ
มึงล็อกคูซีกูดิ
ทำไมวะ
กูกูเดินชิดให้ไง
อ๋อ
มึงจะได้ support กูจากข้างหลังไง
มาพี่ผม ผมมีอะดอก
หัวแตกเพื่อนหน้ามึงเลย
เก็บไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยตัวไม่ทัน
กูกูว่าวตัวแรกเว้ยกูจะยิงตัวตัวข้างบนให้มึงอะแต่มันยกยกหลบอะ
จะไปจริงเหรอ
หัวแตก
เหี้ย
ไม่มี
แล้ว
พลาดเลย
สโคปไม่มีอะไรเลยนะ
เงี้ย ตัวแรกกูเอากูซี่สเปรย์หัวแตกแล้ว
กูเลยยิง เลยยิงไม่
น่าชุบนะภูมิ จะเล่นหรือจะแปะพี่ก็แล้วแต่ เล่นคนแปะคนก็ได้ระเบิดมีโยนโถไปเลยในระเบิดที่พี่ก็ได้มาเอาพี่โดนระเบิดให้แล้ว ระเบิดมีโยนเลย
โอ้ยเฮียแม่งตกหินอะไรไม่รู้อ่ะเป้าแม่งสายโอ้โหเก่ง
เหี้ย
แปะก่อนก็ได้ครับ น่าจะชุบอยู่
ปีนขึ้นหินไปออกขวาเจอเลย
พี่ปาระเบิดไปนะ พี่ปั๊มยาแป๊บน้อง อย่าน้องนะ
โอ้ย โอ้ยเหี้ย มันนี่
นำมาแล้วพี่
อืม
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไม่มีสโคป
โลโลพี่เม็ดเดียว เขียวเลย
มาเลย
จบ
กูต้องชุบไหมเนี่ย
อาแชมป์เลยพี่ละหนึ่งตัว
พี่ลองดูตอนนั้นด้วยพี่เผื่อฟุกเจอโทรศัพท์ โทรจริง
ไม่มีเลย
ๆอืม
เดี๋ยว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 เอาไปให้ ขออนุญาตเปลี่ยนฮะ ชักแม็กช้าชิบหายเปลี่ยนปืนก่อน ศพเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ศพใคร ศพเพื่อนกูศพภูมา
อยู่ใน
อันอัน อ่ะ
มีอันไหนมีกอซ่าป่ะพี่อยู่ไหนวะ
อันไหนวะ
อ๋อตกผมตกไปด้านล่างผมตกไปด้านล่าง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ด้านล่างนี่เลยพี่
เอ้ยชี้ชี้ชี้
พี่ปล่อยเถอะพี่ปล่อยผมไปพี่ชิวเลย มันอยู่ด้านล่างฝั่งมันนะพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมต้อง
เอ๊ะ
ลงมาพี่
ตรงนี้
เฮ้ยรู้ศพไหนนี่หว่า
อ๋อนี่ไง วงสามเองไม่วงสี่นี่หว่า
พี่จิมเก็บมาแล้วเหรอ
จบแล้วดิเอ้าเฮียละ ไม่ทันละ เป้าเต็มว่ะ พูดเยอะเกิน
Let's go พี่
โชว์แมทโชว์แมททีมทีมสั่นโชว์แมท
ชุบไหนอะ ข้างบนเหรอวะ
ผมว่ามันมีนะเว้ย
มีก็ยิงให้หมดอะแค่นั้นแหละ เรียบร้อยเนี่ยไงโดนละ เฮ้ยแต่มันมีวิธีที่ง่ายประกาศชุบอีกนะเว้ย คือกดใหม่ จริงเนาะ
เออพี่บอกว่าอันนี้ไม่ได้เหรอพี่ขายยังไม่ได้เหรอพี่ต้องเล่นพี่
เออ
อุ๊ย
เปิดก่อนถึงมันตายนะ
อู้อู้อู้ ใหญ่เลยนะไอ้พวกที่อะไรวะ อ๋อเห็นละ อันแน่ แล้วหลอกแล้วหลอก โอ้ย
โอ้ยยีก
ชิตกใจเลยสัตว์เอ้ย มาชาร์จกูดิ มาชาร์จกูดิ
ไอ้มันโดนยิงมันโดนยิง มันโดนยิงมันโดนยิง
อันนี้ ฮึบฮึบเราเคลื่อนที่ด้วยยุทธวิธีการคานต่ำ แต่เราต้องไปวงตรงนู้นวะเยอะ ไปยาก
นี่มันเหมือนที่ร่ำเรียนมา
ไปยากอยู่ ต้องโดนสักตัวแล้วว่า เอาโดดไหมอะ
ฮะ อ๋อ
โอ้ โอ้เขาหกสองเมตร เย้ย
แม่งเบิ้ลดิออกมา
เออ จบที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้จบที่ห้าวะโอเค